ของท่านรัฐมนตรีแล้วผมก็ <laughs> ไม่ค่อยสบายใจครับเพราะว่านี่ไม่ใช่ไม่ขู่ไม่รู้สึกว่าเป็นการข่มขู่ เจ้าหน้าที่ในองค์กรตัวเองเลยไม่มีการปรามอะไรเลย แถมมีแต่คำชื่นชมอีกต่างหาก แบบนี้ แก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับ นี่ขนาดน้ำมันหายตั้งแต่ปี65นะครับท่านประธานครับน้ำมันหายกันยา65นะครับ เพิ่งจะตั้งกรรมการมิถุนา66หลังจากน้ำมันหายไป8เดือน นี่คือน่าชื่นชมจริงๆนะครับ8เดือนเพิ่งจะรู้ตัวเองน้ำมันหาย 200,000 ลิตรเนี่ย ไม่ใช่2แกลลอนนะท่านประธาน 200,000 ลิตร ในเอกสารเนี่ยบอกว่าจะส่งผลตรวจไปให้ผบ.วันที่30พฤษภาอ้าวมีได้ผลตรวจแล้วนี่ครับ แล้วทำไมไม่บอกครับว่าตรวจแล้วหายได้ยังไง ท่านยังบอกว่าเขาตรวจสอบสวนอยู่เลย แล้วกรรมการเนี่ยสอบสวนมาถ้ายังไม่มีผลเนี่ยคือนี่4เดือนแล้วนะครับตั้งแต่มิถุนาเนี่ย4เดือนแล้วนะครับ ท่านรู้ตัวว่าน้ำมันตัวเองหาย 200,000 ลิตร8เดือนหลังจากที่มันหายไปแล้ว พอถึงเวลาสอบสวน4เดือนแล้วก็ยังสอบสวนไม่รู้เรื่อง มันจะสอบสวนอะไรยากเย็นครับ เวลาที่นักข่าวยื่นไมค์ถามท่านท่านบอกว่าเขาทำดีอยู่แล้วทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็ทำดีอยู่แล้วหมดคือถ้าเขาทำดีอยู่แล้วเนี่ยนักข่าวจะยื่นไมค์ให้ท่านทำไมผมไม่เข้าใจถ้าเขาทำดีอยู่แล้วเราจะมีรัฐมนตรีทำไมครับ ถ้าเขาทำดีอยู่แล้วท่านจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีเพื่ออะไรครับ นี่คือเหตุผลที่กองทัพจะต้องปฏิรูปครับท่านประธานท่านรัฐมนตรี ผมเชื่อว่าท่านทำได้มากกว่านี้ท่านทำได้มากกว่าแค่ออกมาปกป้องกองทัพครับท่านสามารถมีกำหนดมาตรการได้ท่านสามารถลงไปฟันธงได้ว่าเรื่องนี้ต้องเสร็จภายในกี่วันกี่วันซึ่งนี่เป็นคำถามแรกครับที่ผมอยากจะถามท่านรัฐมนตรี คือน้ำมัน 200,000 ลิตรมันไม่ได้ระเหยไป เฉยๆหรอกครับมันมีขโมยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องท่าเกิดจับคนผิดได้หรอกไม่ต้องท่าครับเพราะมันมีคนผิดอยู่แล้วมันมีคนขโมยแน่ๆแล้วก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับผู้บัญชาการด้วย คำถามคือในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่าน คิดจะทำอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากการชื่นชมกองทัพบ้างหรือเปล่าครับ คือถ้าท่านชื่นชมแล้วก็ปล่อยให้เขาจัดการกันเองแบบนี้มันไม่เกิดผลดีอะไรกับกองทัพเลย และถ้าท่านมีอะไรที่จะทำนอกเหนือจากการชื่นชมเนี่ยท่านจะทำอะไรครับและมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกยังไงครับเพราะว่ากองทัพเนี่ยหายแทบจะทุกปีนะครับ แล้วก็หายเยอะด้วยขอคำตอบข้อแรกครับท่านประธานครับ
เพื่อนสมาชิก ที่ได้กรุณาถามคำถามนี้ เราก็จะได้ถือว่าเป็นมาตรการตรวจสอบ เป็น double check อีก หลังจากกองทัพเขาก็ตรวจสอบกัน แล้วสภาหรือประชาชนก็ตรวจสอบอีก ก็ถือว่ามันก็จะเป็นมาตรการที่เราได้ช่วยกันปราบปราม การทุจริตซึ่งทำแบบนี้ทุกกระทรวงเนี่ยก็จะเป็นผลดี ก่อนจะตอบคำถามก็ในเชิงเกริ่น ว่า ผมได้ชมแล้วก็ ปกป้องกองทัพเนี่ย <coughs> กราบเรียนว่าผมยึดหลักว่า นิคันเหนิคันหาละหังปักคันเหปักคันหาหลัง ถ้าคนดีก็ชมถ้าไม่ดีเราก็ ทับถมแล้วก็ต้องจัดการ ถ้าพบว่าสิ่งใดที่เขาทำมาในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ เพียงแต่ให้กำลังใจเท่านั้น แต่ว่าถ้าทำนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ก็ไม่เป็นต้องไปปกป้อง ท่านก็ต้องดูต่อไปนะครับ ในกรณีน้ำมันหายเนี่ย ก็เรียนว่าถ้าจะเอาคำให้สัมภาษณ์ผมถ้าจะดูดีๆท่อนแรกก็บอกว่าเขาทำอยู่แล้ว ก็เป็นการตรวจสอบภายใน ก็ชมเขา ถ้าสุดท้ายผมก็ตอบว่าแล้วดูต่อไป ถ้าเขาไม่ลงโทษกันหรือเขา จบแค่นี้เนี่ย ก็มาว่ากันคำมาว่ากันก็คือ เราก็จะต้องลงโทษนั่นแหละถ้าพิจารณาดีก็คือคำขู่นั่นแหละครับ แต่ว่าเราอาจจะขู่โดยมารยาทหน่อย ก็คือปิดท้ายว่าเราไม่ได้ปล่อยอะไม่ปล่อยปละละเลย เพราะนั้นถามว่าผมจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหม เรียนอย่างนี้ครับว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการทำ กระบวนการตรวจสอบของกองทัพเขาตรวจสอบกันเป็นปกติ แล้วก็ตรวจสอบมาทุกเรื่อง เข้าใจว่าผมได้รับเรื่องต้นว่าเขามีเบาะแสว่าการใช้น้ำมันเนี่ย มีข้อพิรุธ พอมีข้อพิรุธเขาก็ตรวจสอบระดับหนึ่งคือหน่วยภายในเขาตรวจกัน ตรวจแล้วนี่ เขาก็ใช้ชุดพิเศษลงไปตรวจอีกก็คือชุดจเรทหารไปตรวจ พอจเรทหารไปตรวจนี่ก็ได้ผลอย่างที่ทราบในสื่อมวลชนครับว่าพบว่ามีความสูญหายไปโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลนี่ 215,897 ลิตร พบอย่างนั้น ทีนี้ที่บอกว่าล่าช้าเนี่ย โดยกระบวนการของเขาเนี่ยมันก็เป็นไปตามระเบียบระบบของเขาคือ ตรวจซ้ำอีกรอบ เพื่อให้ชัดเจนก่อนที่จะลงโทษ เขาก็ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบชุดพิเศษลงไปโดย หัวหน้าจเรลงไปตรวจ ซึ่งได้รับรายงานว่า ขณะนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับเชื่อว่าในภายใน สัปดาห์หน้า ก็จะสรุปผล เสนอทางผบ.ทบ.ได้ ท่านฟังแล้วอาจจะสับสนว่าทำไมตรวจหลายรอบตรวจนาน จริงๆก็เป็นขั้นตอน ที่เขาตรวจก่อนที่จะลงโทษคน ตรวจสอบให้พบว่าหายจริงแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นการหาผู้กระทำผิด ซึ่ง ผู้กระทำผิดนั้นจะต้องมารับผิดทั้ง อาญา ก็จำคุกอะไรก็ว่ากันไป ทางวินัย ให้ออกตรวจออกไล่ออกก็จะต้องว่ากันไป และท้ายที่สุดนี่ สิ่งของของทางราชการหรือทรัพย์สินของประชาชนต้องได้คืนคือทางแพ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้มันได้ตัวบุคคลที่ กระทำผิดจริงเนี่ย จะเรียกว่าละเอียดหรือช้าผมก็ว่าไม่ช้าหรอกท่านดูดีๆว่าการสอบสวนในทางราชการนี่หลายเรื่อง 3-4 ปีก็ยังไม่จบหลายกระทรวง แต่นี่ก็65ตรวจพบวันนี้66ก็จะจบแล้วครับก็จะเห็นการลงโทษภายในไม่นานนี้ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าถ้ามันตรวจสอบกันถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยท่านก็มาดูว่าผมจะปกป้องไหม ผมจะปกป้องไหมหรือผมจะลงโทษ นะครับผมเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่มีเจตนาจะมาปกป้องกองทัพแต่ละก็ไม่มีเจตนาที่จะมาต้องจับผิดหรือว่าจะต้อง ให้ร้ายเขาโดยที่มันไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง นะครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามแรกครับ
ครับขอบคุณท่านปรีครับต่อไป